ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับพี่ทรายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์โรงเรียนสอนตีกอล์ฟ
J Black
J Black กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ธนาซิตี้ อันนี้มารอบสองพี่ทรายมารอบที่เท่าไหร่
ใช่ รอบสองเหมือนกันค่ะ
อ๋อรอบสองเหมือนกัน ก็เมื่อกี้เราไปแบบเล่น short game กันมานะคะ ก็นี่ค่ะโปเปาเดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวโรงเรียนนะคะ ที่เนี่ยคือจะบอกว่าบรรยากาศสวยมากเนาะพี่ทรายเนาะ
ใช่ สวยมาก ๆเลยค่ะ
เมื่อกี้เราก็แอบมาถ่ายรูปกันตรงนั้น
แล้วก็คนน้อยด้วยรู้สึกว่าไพรเวตแล้วเราก็มีสมาธิที่จะซ้อมเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ private มาก ใช่ใช่ใช่ ก็คือเมื่อกี้เราเข้าไปแอบซ้อมกอล์ฟกันใน short game area นี้นะคะ อ่าโอ้ยเหนื่อยเดินแล้วก็เหนื่อย <laughs> นี่ป้ายนี้เลยสายคอนทงคอนเทนต์อ่ะพี่ทรายนี่อ่า bye bye อ่านี่ short game area ก็คือราคามี สามร้อย บาทกับ ห้าร้อย บาทนะ ใครสนใจก็มาติดต่อที่สนามได้ private มาก สุดๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามฝั่งไปที่โรงเรียน
โรงเรียน
อะไร
J Black ค่ะ
J Black J Black โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมา introduce โรงเรียนนี้นะคะ ลมดีมาก นี่จะเป็นบรรยากาศสนาม อันนี้คือเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้เตรียมเลยนะพี่ทราย เพราะว่าอยู่ดีก็โอเคมาเลยอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ คือตรงเนี้ยค่ะ ตรง short game เนี่ยเขาจะเปิดถึงแค่หกโมงครึ่งนะคะ
อ่าใช่
ก็คือช่วงถ้าจำไม่ผิดเนอะก็เจ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยสามร้อยบาทนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งอีกสามร้อยบาทค่ะ
อ่าโอเค อันนี้คือเขาไม่ได้จ้างให้มารีวิวนะจะต้องบอกก่อนว่าเรามากันเอง
ใช่ค่ะรีวิวกันเอง
แล้วก็รีวิวกันเองแบบง่ายๆเลย
ใช่
เมื่อกี้เรามาซ้อมตรงนี้แล้ว เดี๋ยว insert ภาพให้ดู นี่ อ๋อ เมื่อกี้ที่เราใช้คือของสนาม แต่ว่าของโรงเรียนเนี่ยมีของโรงเรียนเอง อยู่ตรงนี้ เอา private ไปอีก อ่าระวังสะดุดรากไม้นะคะ
ร้อยหลา
อ๋อ ประมาณร้อยหลา สามารถซ้อมชิปได้ ซ้อมพัตต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ นี่โรงเรียน อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ โรงเรียนเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะโปเปา
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหกโมงครับ
อ๋อเจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ส่วนใหญ่นักเรียนก็คือมาเวลาช่วงไหนกันบ้างอะคะโป
แล้วแต่นัดไม่แน่นอนใช่ครับมีตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วแต่นัด
อ๋อแล้วแต่นัด อ๋อ
ช่วงเย็นจะเยอะนิดนึง ครับ
ก็คือเราสามารถนัดเวลากับโปรตามสะดวกได้เลยเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็คือว่างไม่ตรงกันนั่นก็มาได้
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ แล้วแต่นักเรียนนัดสะดวกเวลาเลย
อ่า โรงเรียนสวยมาก คนฉันเพิ่งเคยเห็นโรงเรียนที่แบบว่ามี area ตรงเนี้ยเป็นของตัวเองค่ะนี่แล้วไม่ได้มีแค่แบบ ธงเดียวนะนี่หนึ่งสองสามสี่โอ้โหไฮโซมาก นี่โรงเรียนสัญลักษณ์แบบนี้นะนี่ J Black นี่อ่า หรูหรา อ๋อนี่นะคะจะเป็น target area ก็คือเหมือนเราสามารถมาฝึก drive กอล์ฟตรงนี้ได้เลย นี่
เออพี่ว่าเรียนเรียนอย่างนี้ดีกว่าตีกับหญ้า
อ๋อใช่
ไม่ใช่ตีกับปู
นี่นะคะโรงเรียน J Black ค่ะ <laughs> โอ้ไฮโซมากนะคะ มีแบบเป็นโซนของตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋ออ่ะแนะนำโปรเลยใช่ไหมคะ
อ่าแนะนำ
อ๋อค่ะ
พี่โกเก๋
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้เลยครับโกเก๋ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โปรไลอันครับโอเค
กุกกี้นะคะ
ครับผม เชิญเลยครับ
ค่ะ
ปกติถ้าเรียนเรา
ต้นเลยครับ
อ๋อโปรต้น
ถ้าเรียนแล้วก็เรียนตรงนี้ใช้ TrackMan
อ๋อ
หรือถ้าอยากเรียนตีเป็นเดย์แล้วก็หรือจะตีเป็นหญ้าก็ได้
อ๋อ
มีหญ้าโซนอยู่ตรงนี้มีห้องตีอยู่ตรงนี้
นี่อุ้ยนี่เป็นแบบว่า private zone เลยนะคะ
ใช่
นี่ อู้
อ่า
ดีงาม อันนี้คือคิดเป็นถ้าสมมติแบบอยากจะลองมาตีอย่างเงี้ยคือลองแบบลองก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งแบบคิดราคาเท่าไหร่คะ
อ่าชั่วโมงละสามพันบาทครับใช่ใช่ใช้ TrackMan ในการสอน
อ๋อชั่วโมงละสามพันบาท อ่า เครื่องเนี้ยไม่เคยใช้ขอลองได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลยครับ โอเค
ใช้ยังไงคะ
เดี๋ยวให้อันขนาดไหนอ่ะ
ใช้ยังไงคะ
เดี๋ยวคนละ
ทุกคนฉันอยากลองใช้เครื่องนี้ เดี๋ยวรอโปรไรอันก่อนนะคะ
ความตื่นเต้นของ
ตรงนี้มีกระจก นี่คือเราจะได้เห็นวงตัวเองด้วยไง ก็คืองมงมไปก่อน
ที่จะเข้ามาใกล้ หน้าที่ของเราก็คือ ผมจะดูสามจุดเวลา golf swing ครับ ผมจะดูศีรษะ เวลาสวิงผมอยากให้มองศีรษะ ศีรษะนิ่ง จากนั้น grip เนี่ยนะผมอยากให้ถือไว้อย่างเดียวเลย เราไม่ คือถือน้ำหนักเท่าเดิม backswing downswing มันจะแรงขึ้นโดยเกิดจากแรงเหวี่ยง ดังนั้นเราใช้อะไรเหวี่ยงผมอยากให้ใช้ส่วนล่าง เริ่มจากเท้า ขาสะโพก เวลา backswing นะฮะ ลองใช้ส่วนล่างนะ take มาช่วงนี้ ยาวตรงยาวนะ นะแล้วพออย่างนั้นเราปล่อยมาแค่นี้ เอาแค่นี้ เราเหวี่ยงให้หัวไม้เนี่ย เรานึกถึงลูกตุ้มฮะ ให้มันเป็น ลูกตุ้มให้มันเป็นจังหวะ ถูกต้องฮะ ถูกต้องนะแต่ทีนี้ตอน back swing down มองกระจกอย่างเดียวนะ ถูกต้องครับ
ได้ครับ
ทีนี้ตอนเวลา set up ฮะ ผมอยากให้ set up เนี่ยรู้สึกเหมือนเคย squat ไหมฮะ squat เวลาเรา squat ลงไปเราจะรู้สึกหนักที่ที่เท้าเนี่ยเหมือนกันเลยฮะเวลา set up ย่อนิดนึงให้เรารู้สึกว่า น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่เท้าเพราะต้องการที่จะใช้ส่วนล่าง หน้าที่ของทุกคนก็คือเราถือ grip ให้น้ำหนักเท่าเดิมแค่นั้นเอง นี้ออก take ไป take ตรงไปครึ่งหนึ่งฮะครึ่งนี้เส้นนี้ แล้วปล่อยให้มันเป็นแรงเหวี่ยง ให้มันเกิดจาก เกิดขึ้นแค่นี้ ฮะใช่ มันขึ้นไปได้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรายกมือขึ้นไปถูกไหมอันนี้มันเป็นรางอยู่แล้วมันต้องการให้เราโรลอย่างเดียว
อ่า
เราแค่เป็นใช้ส่วนล่างเนี่ยหมุนส่วนล่างก็คือเราถือไม้เรา take ไปขวากลับมาซ้ายแค่นั้นเลยฮะศีรษะนิ่งถือ grip ให้อยู่
นี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ให้โปรทำให้ดูก่อนดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าที่ทำอยู่เนี่ยคือแบบ <laughs> ทำถูกหรือทำผิด อ่ามาให้โปรทำให้ดูก่อนนะคะ
เห็นไหมว่าผมถือ grip อ่ะอันนี้คือถือ grip น้ำหนักถือ grip ถูกไหมฮะจากนั้นเนี่ยผมใช้ข้างล่าง ส่วนล่างทำงาน หน้าที่ผมคือถือไม้ให้อยู่แค่นั้นเอง
อ่า
ถือไม้ให้อยู่แล้วผมเหวี่ยงหัวไม้ให้เป็นลูกตุ้มให้มันเป็นจังหวะ
โอเค
เพราะจุดต่ำสุดคือตรงกลางถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วพอจับสองมือปุ๊บ ผมก็ยังใช้ส่วนล่างอยู่ในการแตะอ่ะ
อ่าโอเค
ศีรษะนิ่ง แต่เมื่อกี้ที่เราทำจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะมีการเร่ง มันต้องไม่เร่งมันต้องเป็นแรงเหวี่ยง เพราะมันเป็นแรงเหวี่ยง speed มันจะไม่มีทางที่จะเร่งขึ้น มันต้องเป็นน้ำหนัก เหมือนแรงโน้มถ่วงฮะ จุดต่ำสุดคือตรงกลางถูกไหม นะศีรษะนิ่ง ถ้าผมอยากสูงขึ้น ผมต้อง turn ส่วนล่างเยอะขึ้น
อ๋อ
แล้วปล่อยตามแรงเหวี่ยงที่ผมง้างไปแค่นั้นเอง แล้วก็ back swing
อ๋อโอเคค่ะ
เท้าซ้าย
ยอด อ่ะขอลองอีกรอบนึงเลยพอแล้ว
ได้เลยครับได้เลยฮะ
เมื่อกี้ยอมรับว่าไม่ได้ฟังเลยนะคะยอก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 ฟังฟังฟัง คือคือต้องใช้แบบเอว
อีกอย่าง ขยับขยับโอเค ตอนจบนะ ก่อนจับ grip ได้ไม่ต้องปล่อยอะจับเลยจับเลย ต้องเป็นมุมนี้
อืมโอเคโอเค
ถ้ามุมเนี้ยจะรู้สึกมี power มากกว่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มี power
อ่าอ่า มันไม่ค่อยมีถ้าอย่างนี้มันมีอ่า
อ่าต้องเป็นอย่างนี้ถูก ใช่ ถูกครับถูก ลองเริ่มฝึกลูกตุ้มอย่างเดียวเลยฮะให้มันเป็นจังหวะเริ่มจากจากเบา แล้วค่อยกว้างขึ้นเรื่อยๆ ใช่เลยฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องซ้อมที่แบบ น่าจะแบบ
ดีฮะ
work มาก
มันมันมันช่วยเรื่อง movement ส่วนล่าง
ๆ อันนี้คือของของ
แล้ว X ข้างหน้า
แต่คือถ้ามีไว้ที่บ้านคือจะดีมากแต่ว่ามาที่นี่ดีกว่า
ดี ดีเลยฮะดีเลยมานี่ดีเลย
อ่าใช่ไหม สุดยอดขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เครื่องแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดสมมติต้องการจะมาซ้อมแบบ
ซ้อมอย่างเดียวได้
ซ้อมได้บนหญ้าจริงก็คือชั่วเออเท่าไหร่นะคะถาดละสองร้อยห้าสิบ
ถาดละสองร้อยห้าสิบหรือจะใช้เป็นมาซื้อเป็นแพ็กเกจแบบ daily นะครับทั้งวันทั้งวันเลยพันห้าใช้ได้หมดใช้
อ๋อ อ๋อ
short game ได้หมดทุกอย่างได้ลูกได้ลูกสี่ถาดใช้ได้ทั้งวันซ้อมได้ทั้งวัน
อ๋อ อืม สุดยอดมากคือที่ดีก็คือเราได้ซ้อมกับหญ้าจริงแบบนี้เลยนะคะทุกคน สุดยอดสุดยอดสุดยอด ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว อ่าอ่าให้ฝากโรงเรียนค่ะ ค่ะ <laughs> ไปค่ะทุกคนกลับบ้าน มาแบบว่าเดินมาแบบดูแวบๆอะไรอย่างนี้นะ ก็มาได้นะคะ ติดต่อมาได้เดี๋ยวจะใส่แบบไลน์หรืออะไรไว้ตรงข้างล่างนี้นะคะ ประมาณนี้ เป็นไงคะพี่ทรายเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันอีกดีไหม
ใช่ค่ะ ที่นี่ก็เหมือนที่น้องคุกกี้รีวิวนะคะว่าถ้ามาตีกับพื้นหญ้าเนาะก็ถาดละสองร้อยห้าสิบค่ะ
เออ อ่าใช่ ใช่
มาตั้งที่เนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า <laughs>
มาแบบไม่ต้องมีพี่มาแบบไม่ต้องมีพี่เจี๊ยบอะ <laughs>